เลยนะคะ เนื้อไม่ค่อยเยอะน้ำเต้าไม่เหมือนฟักนะ เอาเม็ดออกเสร็จแล้วเราค่อยไปหั่นแล้วค่อยไปล้างนะคะ อันนี้อ่อนนะ อ่อนๆนี่อร่อย จะออกหวานเหมือนฟักนะคะ ก็จะมีหมู เนื้อหมูไม่ใส่เยอะนะคะ อันนี้ซื้อมาโลหนึ่งก็จะแบ่ง เอาผัดนะคะ แบ่งเอาแกงนะคะ อันนี้ก็มีใบนางรักหัวหอมนะคะ พริกแกงนะคะ พริกแกงประมาณ2ช้อนนะคะ แล้วก็ตามไปด้วยน้ำเต้าเลยนะคะ 2ลูกก็ได้เยอะนะคะ ตักหัวกะทิใส่แม่แก้วเคี่ยวไว้แต่ นั้นแล้วนะคะ เราก็มาใส่พริกแกงเลยนะคะ พริกแกงแม่แก้วจะใส่หมดแล้วค่ะ ประมาณ2ช้อนนะคะ ใส่เกลือนะคะ แล้วก็ใส่หมูลงผัดเลยนะคะ พริกแกงได้ที่แล้วค่ะ ก็ไม่มันมากนะคะ เราใช้เป็นหางกะทิเอาหัวกะทิไปทำอย่างอื่นนะคะ ใส่หมูประมาณสัก2ขีดนะคะ ผัดให้หอมแล้วก็ใส่น้ำปลานะคะ ใส่น้ำปลาสัก2ช้อนเนาะ แล้วล้างใส่เลยนะคะ แล้วเราก็เติมกะทิที่เหลือลงไปเลยนะคะ เราก็ปิดฝาไว้ กว่าจะสุกก็พอดีเนาะ ซดน้ำ เดี๋ยวจะทุบหัวหอมใส่ แล้วก็ปิดฝาเลยนะคะ ใส่หอมแดงทุบลงไป อ้าว มาเปิดฝาหม้อดูกันค่ะ โอ้โห ความมันเล็กน้อยนะคะ ไม่มันเยอะนะคะ เพราะว่าเราใส่หางมัน มาเด้อเพื่อนๆ ลองชิมก่อนเด้อ อร่อยบ่ <coughs> อร่อยบ่ แซ่บบ่ ขอเติมน้ำปลาหน่อยนะ น้ำเยอะไป ชิมใหม่นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ใบนางรักแล้ว แซ่บอีหลีเด้อ มาเด้อค่ะ เอาใส่ใบนางรักแล้วค่ะ ใบนางรักหรือว่าใบอีตู่บ้านเองนะคะ ใส่เลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ แกงง่ายๆ ค่ะ ฟักก็นิ่มแล้วนะคะเนี่ย ขนาดนี้นิ่มแล้วค่ะ ออกเขียวแล้ว พร้อมเสิร์ฟค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแม่แก้วด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆ ไปนะคะ สวัสดีค่ะ